ชวนเมาส์สั้นๆสำหรับคนที่ดูซีรีส์กู้ภัยรักนักดับเพลิง อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี ยี่สิบสี่ คุณทนได้อย่างไรกับการที่นั่งดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งแล้วก็พระนางเขายังไม่ได้มีความกุ๊กกิ๊กกันเลย เข้าใจว่ามันการปูพื้น มันเป็นการปูพื้นว่าอ๋อนางเอกเจออะไร พระเอกเจออะไร มันมีปมอะไรกันมา แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นการเชิดชูเกียรติยศให้กับสองอาชีพหลักๆของเรื่องนี้นั่นก็คือคุณหมอแล้วก็กู้ภัย ซึ่งกู้ภัยของเขาคือเลิศเลอปัง ปังมากไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าการช่วยเหลือเทคนิคต่างๆ การปฐมพยาบาล อันนั้นเข้าใจ แต่เรื่องราวของความกุ๊กกิ๊กเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดสักทีคุณทนได้อย่างไร ได้โปรดให้คำตอบมาหน่อย ส่วนดิฉันทนและฉันผ่านมาแล้ว เธอ ทำไม ทำไมอย่างอย่างถึงเป็นนักแสดงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวข้ามความแบบ โอเค คบกันนะ เธอ นางทะลุไปเกินกว่าคนที่แต่งงานกันแล้วเลยอะเอาเอาไม่เมาเยอะ แต่ฉันถามแค่นี้ก่อนว่า ทนได้อย่างไรกับการที่นั่งดูโดยที่แบบไม่ได้กันสักทีวะ ทนได้ไงอะ